กันแน่นอนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทุกท่านอยากรู้นะตอนนี้ผมว่าหลักๆเลยคือตารางคะแนนครับ
ใช่ ไปดู
ตารางคะแนนมาเลยครับ
ห
อยากเห็นเหมือูนกันครับผม
ยัง
อ๋อยังเหรอ
บอก <laughs>
fazeclan 541 ครับผมแซงทางด้านของ Power ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม 537 นะสำหรับ Power ซึ่ง mith ครับผม Made in Thailand นะ 507 ถ้าเกมนี้ได้ Chicken Dinner เผลอๆแซงเลยนะ นะครับผม
มีสิทธิ์
มีติดแซงฮะทางด้านของ Power ครับผม โตเกียวสไตรเกอร์เล่นครบไปแล้ว5 4 5 4 5 4 นะครับผม RRQ 438 ครับผม valdus 421 ครับเดเท406 ครับผมพีระมิด X วันนี้เงียบๆครับผม 382 ฮะ Golden Cat 369 ครับ Link DS 368 ครับผม Purple Mood 363 ครับ The Mid Esport เล่นครบไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม มีโอกาสที่จะโดนทางด้านของ kog แซงอีกหนึ่งเกมเหมือนกันนะครับผม ส่วนชัปเปอร์ฮะ 345 ซูซายสควอตกับอาร์มูรี่เกมมิ่งก็ยังไม่ชัวร์นะว่าจะหล่นไปอยู่red zone หรือเปล่า
ครับ
นะครับผมเพราะว่าทางด้านโอนิกเนี่ยทันเดอร์โบเนี่ย
ใช่
ไล่จี้มาแล้วนั่นเองนะครับผม
อืม
ส่วนซิคาริโอทีมซีเกตก็ต้องเต็มกราฟเหมือนกันนะสำหรับเกมที่เหลือทั้งเกมนี้แล้วก็week หน้าด้วย
อืม
นั่นเองนะครับผมเซเดทีมเล่นครบแล้วเนลูชันวิสาดแล้วก็อัลฟาเลนเนี่ยก็ยังไม่ขยับเลยเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ
เห็นตารางแล้วเครียดนะคะทั้งหัวทั้งท้าย
ใช่ท็อปแฟกเกอร์ครับ 89 kill ครับ vintorez ครับโชเวฟเอ็ก79 kill ครับ เท่ากับสโตนแล้วนะ
อืม
โอ้สโตนมาเร็วมากเลยนะครับ 79 kill แล้วครับ
มาเรื่อยๆฮะ
ปอไซ 69 ครับ แล้วก็ไอซ์เท่าเดิม ตอนนี้อันดับอยู่ที่เหมือนเดิม
และสัญญาณภาพพร้อมแล้วครับ ไปรับชมอีรอนเกลรอบสุดท้ายของเราในวันนี้กันครับ
ครับผม
แหมชอบนะทัศนคติ
ทัศนะ นานาทัศนะอะไรก็ว่าไป
ครับ
นะครับ โอ้แล้วโอ้โหลายเครื่องบินฮะ
เอาละครับผมบอกก่อนนะท่านผู้ชมลายเครื่องบินแบบนี้นะ พีระมิด เขาลงเนี่ย hospital แถวๆจอร์จโพบน
ใช่
ไม่ถึง
ครับ
fazeclan ไม่ถึง
จอชโพล่าง
ตัดรถระหว่างทางมีไหมคุณบอมบอกไประวังนะฮะระวังต้องอาจจะมีนะ
ระหว่างทาง ผมบอกเลยว่า ซัดกันนัวแน่นอนครับท่านผู้ชมครับแบบนี้
เอาเลยครับวงล่างจบวันไหมผมว่าสวยๆไหม ล่างแบบล่าง 100% ไปเลยอ่ะ
ล่างไปเลยอ่ะ และวงจะเป็นของใครครับท่านผู้ชมครับ
อย่าบอกนะจะเป็นวงบนน่ะผมจะโกรธมากเลยนะเพราะมันจะเล่นยากอีกหนึ่ง
นี่ไงฮะบนไม่พอเอาไปบนขวาด้วย
บินต่ำเนี่ยแล้วทำแบบนี้ทำให้หลายๆทีมลำบาก
อยู่ใกล้เคียงและใกล้ชิดกับ King of Gamer Club
แล้วbeer11ไปน็อก RVG ของชาร์เปอร์ esport ครับแล้วเก็บชาร์เปอร์ออกเกมโดย earnny ครับ
เอาละครับ RQ เคลื่อนตัวไปแล้วไปเปิดศึกได้ก่อนแล้วครับแบบนี้
แล้วยังเคลื่อนตัวหนีไปก่อนครับสลาคิวเทน่า
แล้วดูครับ fazeclan ไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับแล้วเคลื่อนตัวไปด้านหน้าเป็น Neo Audition Esport เว้ยเฮ้ย
เฮ้ยแล้วลงมางัดหน้าต่อหน้า
เอา
vintorez มาเรียบร้อยครับน็อกครับ vintorez
งามไส้นะครับเดโรชั่นเหมือนจอดก่อนทำให้ vintorez ได้เสียหลักเสียจังหวะไปเหมือนกันแล้วมินซี่
แล้วแปะ smoke แล้วป๊อประเบิดแปะ smoke แล้วป๊อประเบิด
โอ้โหเอาชัวร์
ดูครับรอบคอบเหลือเกินครับมินซี่
เอาชัวร์เลยครับมินซี่
แล้วโดนระเบิดเรียบร้อยครับมินซี่เก็บ vintorez ออกจากเกมครับใช่คือเข้าได้เข้าครับ
เลยนะ
แล้วดูครับจังหวะนี้ครับวงบีบเข้ามาออนิก esport หมายเลข11ไปที่โรช็อกแล้วครับวอร์ดัสเดอะเบอร์เดอร์กำลังจะกลับไปที่โรช็อกครับแล้วยิงมาจังหวะนี้ที
เฮ้ย
3ยิงใส่ใครครับ kog ใช่ไหมพี่อาร์ต
โอ้โหน่าจะใช่ครับ
นั่นครับ kog บาก้าครับโดนยิงเจ็บหนักไปบาก้า
โอ้โห
แหวกทุ่งเข้ามาฮะบาก้าเฮ้ยขวายิงบาก้าชิดซ้ายไว้แล้วขับตามคอนเซปต์จะกลับไปวางแล้วรถเฟียสน็อกเดอะกอดครับ
เฮ้ย เอาเลยครับรถเฟียสเปิดน็อกได้ก่อนแบบนี้แล้วยึดบ้านได้ก่อนไหม
แล้วเนี่ยครับไปเก็บพีซี่จากเกมไปแล้วโซนจังหวะนี้ไปน็อกเฟียสทอยได้และขับรถตามเติมกันเข้ามาสลับทาง MIT และลูดมาจังหวะนี้ครับรถเฟียสไปเก็บเดอะกอดออกจากเกม
เอาละครับชนบ้านกระเพรามาตรงนี้ใต้สคูลนะครับท่านผู้ชมครับ MITH แล้วเฟียทอยน็อกอยู่
เป็นการชนที่สวยมากของ MIT ครับแล้วสโตนครับได้อีก1 kill headshot เฟียสทอยออกจากเกมไป
เอาละครับด้านหลังมีเดทเทรดตามมานะครับจะต้องเก็บรถก่อนนะสโตนครับ
จบซ้ายอ่ะ
สุดโต่งเหมือนกันนะวงนะ โอ้โห
และตอนนี้เนี่ยหมายเลข2เข้ามาแล้วแล้วนี่โดนน็อกไปแล้วครับแล้วมีอาร์จนี้เก็บ beer11 ออกจากเกมไปแล้วอาร์มโจนี้ไปเก็บเบอร์นี่ออกจากเกม RQ น่าจบ16จากการเคลื่อนตัวครับ แล้วดูครับจังหวะนี้ฮาเดสไปเก็บจีนายคนสุดท้ายไปครับแล้วฮาเดสเก็บ d2e ออกไปด้วย
โอ้เอาเลยครับแบบนี้ครับเทเลครับไปเปิดน็อกใส่ MGR ได้เหมือนกันชาร์เปอร์โดนกระหน่ำเหมือนกันครับตรงนี้
ใช่ครับแล้วดูฮาเดสรอจังหวะ kog ขับรถหนีออกมาก่อนแล้วฮะบอกผ่านไปก่อนแล้วเพื่อนขอไปหาบ้านเล่นรวม regroup กับเพื่อนก่อนตรงนี้แล้วตัดมาที่เวลมอสรอจังหวะแล้ว 2K ตายวงครับ
เอาเลยครับวงมันขยับนิดนึงครับ valdus เดอะเมอร์เดอร์ต้องเคลื่อนตัวไปมาตินนำไปก่อนอยู่เดินเข่าด้านบนนะครับ
ใช่ครับทีมสเก็ต thailand ครับขับรถมาเอาพื้นที่เหมือนกัน NPC ของ Neolution Esport รอจังหวะอยู่ขับรถโหม่งลงน้ำมาสำหรับทีม Secret Thailand NPC บอกจะยิงฟรีแม่หินมันปีนไม่ได้ฮะหงุดหงิดเหมือนกัน
จะปีนขึ้นมาเช็คแล้วเก่งโซ่อยู่ไกลๆครับคอสมอสกับจีซ่ากำลังจะขึ้นบกมาตรงนี้แต่ว่าเหมือนผวานิดนึงนะคอสมอสครับกลับลงน้ำไปใหม่ แล้วแบบนี้ Neolution แกเห็นแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับจะยิงฟรีหรือเปล่าก็สำคัญที่เก่งโซ่นะที่อยู่บนพื้นดินนี่ครับและ GZ ครับ
ใช่ครับ
แล้วกำระเบิดมาแล้วจอด้านซ้ายโลช็อคลุกเป็นไฟเลยครับออนนิกครับเซมเบ้เอาดีพีกดใส่อยู่ครับแม่แล้วเรียบร้อยเก่งโซ่ไปน็อก NPC ได้
แล้วดูเก่งโซ่ครับรออยู่จังหวะนี้แล้วจีแซคือคานเข้ามาแล้วทิวลี่ไปน็อกใส่จัสแคลรี่ของวิสาครับ
ถูกต้องครับ
อุ้ยแล้วจีแซแป๊บเดียวครับถึงหน้า NPC แล้วนะครับ และออนนิกซ์เคลื่อนตัวเข้าไปแล้วเรียบร้อยฮะจัสแคลรี่โดนเก็บออกจากเกมไปจากทิวลี่และคอสมอสไปเก็บคิว NPC ออกจากเกมไป
ลามัสเมโลกำไฟมา แซมเบ้กำระเบิดมาปาลอดไปตัวเองโดนยิงมาจากด้านหลังครับหลังเปิดแซมเบ้ต้องหลบเข้ามาในบ้านแต่ไม่พ้นมาลอนเอาคาน็อกแซมเบ้ไป
โอ้ และอาร์มโจนครับไปน็อกใส่ธนาทิวลี่เหมือนกันฮะออนนิกซ์เอาเลยครับ
ลอนอีกด้านบนครับลำบากนะครับแล้วแซมเบ้น็อกอยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อนช่วยยากด้วยนะครับล่ามโจจนี้เก็บซีสกาลี่น็อกไปอีกหนึ่งครับอาร์มโจจนี้เก็บซีสกาลี่ออกจากเกมวันนี้วอร์ดัตเดือดเหลือเกินแล้วมาตินระเบิดน็อกบูบัส
โอ้โหแกขึ้นมา high ground แล้วยิงแจมเขาไปเรื่อยเลยครับตรงนี้ครับ valdus เดอะเมอร์เดอร์
ใช่ครับแล้วดูมารอนโกลเด้นแคทครับโกลเด้นแคทบอกให้รถใครขับผ่านมาตรงนี้คาของมารอนครับ
โอ
ฉีกซ้ายขึ้นมาไฮกาล่ามโจนได้แต้มทิวลี่ไป
้ เอาละครับแล้วดูครับมารอนครับพยายามจะสโคปขึ้นไปบนหลังคาแต่ไม่มีใครที่เขาจะสามารถยิงได้นะครับ เซมเบ้น็อกอยู่แล้วเป็นแฟนบาสิกขึ้นมาซ้ำเซมเบ้ออกจากเกมไป
แล้ววิสาโดนยิงแจมมาแล้วมาตินจังหวะนี้เป็นน็อกเกอร์ชิงของพีระมิด esport เอ็กครับและคอสมอสครับแม่ เล่นเนียนอยู่ตรงหัวสะพานได้ยินเสียงรถสตาร์ทฮะ
ทั้งคันหรือเปล่าครับเจ้าภาพแบบนี้ โอ้ยเนโรชันหนีออกมาฝั่งนี้ครับและคิวนี่ค้ำอยู่ดัดฟ้าแม่เฉียบเหมือนกันให้เนโรชันและมาตินได้คิวจากกรชีไปแล้วครับ
เอาเลยครับแล้วดูครับใกล้ๆครับ MR5 กับเกงโซ่ครับ
โอ้นี่มันคือบ้านตรงหัวสะพานฝั่งเมืองน้ำนะ
ใช่พี่ไอครับแล้วมาตินจังหวะนี้ AKS ครับไปน็อกมีอาร์ได้แล้วมาตินได้แต้มจากบูบัสไปแล้วก็ดาร์ดีพียิงต่อมาว่าไงครับมาตินนี่ได้แต้มเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ย แล้ววงเด้งเข้าไปหาเนโรชัน esport fazeclan และทีมซีเครตตรงนี้
ถามจริงๆเถอะวงแรกเกิดขึ้นตรงไหนอะ
ขวาบนฮะ <laughs>
อะไรอะ
แล้วมาจบหัวสะพานแล้วดูฮะแม่ทันเดอร์โบครับจบ15ไปแล้วครับ
แล้วดูครับมาตินสโคบยิงอยู่แล้วด้านหน้าชาเวฟวิ่งฮะเอวิ่งแล้วอยู่ไม่ได้แล้วเนียจอนี้ไปน็อกเกงโซ่ทีมสเกต thailand และชาเวฟสู้ขาดใจเหมือนกันชาเวฟสู้ขาดใจเหมือนกันไม่ไหวก็ดาร์ดีพีเก็บชาเวฟออกจากเกมไป
เฮ้ย เอ้า 7 kill ฮะวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์เอาทำไปเล่นไปตรงนี้พีระมิดจบอันดับ14ไปครับมี1 kill
ใช่ครับแล้ว MITS ออนไลน์24แล้วด้านหน้าเบอร์มูดจะเข้ามาชนกับ MITS สำคัญและ MITS ครับแจสเปอร์โดนน็อกจากปอดใส่ไปแล้วสโตนวิวดูอยู่มีระเบิดมาสโตนกดมาลูดมาน็อกอาตีชุดเดียว
ใจมา โอ้โหท่านผู้ชมแล้วเหลือระเบิดหรือเปล่าแบบนี้ครับจัสเปอร์อาติน็อกอยู่แบบนี้เหลือ2คนครับเพอร์มูด
แล้วสโตนเข้ามาชิดหินตรงนี้ครับแล้วนิวเอ็กยิงรถระเบิดใส่อิงฟิกไปแล้วใกล้ๆซีแซดโดนยิงขวามาสโตนน็อกป๊อปไปอีกหนึ่งครับแล้วไม่ได้ปาระเบิดพัฟเฟอร์ระเบิดน็อกมัสเมโลอีกด้านหนึ่งแล้วสโตนต้องอ้อมมาซีแซดเก็บปอไซน็อกไปแล้วเบอร์มูดจบแล้วครับ
จบ 13-0 kill ท่านผู้ชมครับเป็นการ fight กับ MITH ตอนนี้ครับ
แล้วตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่า top frag ของทั้ง MITS คือปอนไซกับทางสโตนเนี่ยช่วยกันยิงหมดทีมเลยฮะ
ใช่ครับท่านผู้ชมครับแบบนี้แล้วดูฮะซุป7ครับไปเก็บ kill ฟันบาสติกได้และเกงโซ่เป็น kill ของเนียไปและ TG3 ไปน็อก headshot ใส่เวลมอส
โอ้โห
และเอ็กโคไป headshot ใส่อาร์มโจนคืนมาเหมือนกันฮะแบบนี้วอร์ดัสลำบากแล้ว
อ้าว ใช่ครับแล้วมาตินเหลือ2คนแล้วเอาไปคอจนนี้ไปน็อกบอลไซได้โดนน็อกไปเหมือนกันแล้วมารอจนนี้ไปน็อกมาติน
โอ้
headshot ไปเหมือนกันคานถอยหลังมารถเฟียไปเก็บไปมอสจากเกมเป็นการ steal kill ไปแล้วไปคอไปเก็บบอลไซออกจากเกม
เอาละครับ Link TH ก็รอรับ MITH อยู่เหมือนกันตรงนี้และเรียบร้อยฮะวอร์ดัสเมอร์เดอร์จบ11ไปมี7 kill ครับ
อย่างสวยงามครับว่าได้เขาได้แต้ม kill ติดไม้ติดมือมาไลโค headshot ก็ได้ออกจากเกมไปโกลเด้นแคทครับรวมทับกันอยู่ตรงนี้เหลือ4คนครบนะฮะเอ็มเอเทกำลังจะเคลื่อนตัวเหลือ3คนแล้วบาก้าจากนี้ไปน็อกน้องบีมได้
โอ้แล้วดูครับท่านผู้ชมเมืองน้ำมันแน่นไปหมดเขาเดทเทรด
ถามจริงๆเถอะ
เฟสแคน
โอ้โหแล้วทีม3ไป headshot พัฟเฟอร์ไปข้างล่างเป็นคอครับไปน็อกรถเฟียสเหมือนกันเอ็มเอเทก็ลำบากเหมือนกันครับล่างเป็นคอเก็บรถเฟียสอ้อกจากเกม
โอ ไม่แปลกครับ MITH เคลื่อนตัวมามันโล่งไปหมดครับตรงนี้แล้วออนไลน์24เหลือคนเดียวหรือเปล่าแบบนี้
เฮ้ยแล้วใครโหม่งเข้าไปหมายเลข12โหม่งเข้าไปในเมืองน้ำออนไลน์24บอกเฮ้ยเพื่อนไม่มีทางเลือกแล้วจอดมาเข้าเมืองน้ำมา
เฮ้ย คอสมอสอยู่ในบ้านแล้วบาก้าน็อกวงไป
แล้วดูทีม3ไปเก็บพัฟเฟอร์จากเกมไปคอสมอสได้ยินเสียงแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยอะไร24โดนน็อกจากจีซัดแล้วทีม3ไปเก็บบาเก้าจากเกมแล้วอะไร24โดนคอสมอส
อ้าว
headshot ออกจากเกม
mith เหลือสโตนอีกแล้วครับแล้วอยู่ใกล้ๆกับมารุนไฟแล้วเมนซี่ไปน็อกใส่คอนเซปต์มาเมื่อกี้นี้ครับ
แล้วดู แล้วคิวพยายามวิวดูอยู่ครับวิวดูอยู่เป็น KOG ครับท่านผู้ชมครับนี่ผมเห็น3ภาพอะเมืองจะจบยัดนาย่าเหมือนจะจบล้อช็อกมาจบเมืองน้ำฮะ
เฮ้ย ครับ นี่ไงฮะ King of Gamer จบอันดับ10ไปฮะ2
โอ้โห
kill แล้วมารอนนี่ครับเมื่อกี้
แล้วมารอนไปเก็บซุป 77ตัวสุดท้ายไปครับเมื่อกี้พี่รัต
โอ้คนที่แคทน้องอยู่2แล้ววงไปไงฮะ เมืองน้ำขอบไป
จะจบยัดนาย่าเอ๊ะหรือจะมาจบ้โลช็อกอ้าวไปจบเมืองน้ำฮะท่านผู้ชม
โอ แล้วเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นนะตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นเลย
ไม่ วงแรกเนี่ยมันไม่ควรเด้งอะไรแบบนี้ฮะผมบอกตรงเลย
<laughs> ควรจะขึ้นบนไป นะครับ
หรือดีแค่ลงล่างครับมาดูกันต่อครับแต่ว่าตอนนี้ครับมีหลายทีมที่อยู่ในวงครับเช่นเดียวกับ fazeclan
อุ้ยบ้านที่สโตนอยู่อะ มันเป็นห้องน้ำเล็กๆนะครับแล้วดูฮะ
เกาะอยู่ฮะ
Golden Cat ครับขึ้นมาครบถ้วนแล้ว4คนนะ Golden Cat ปั๊มยากลับมาแล้วครับ
ใช่ครับแล้วมา scope ของมารอนยังใช้คาครับหวังจะเปิดเกมครับแล้วดูกันแคทจะเปิดได้มารอน คือถ้ายิงน็อกได้เนี่ยชนบ้านนี้ก็อาจจะเป็นไปได้อยู่นะครับกับนิวชั่น
นี่แหละฮะ
esport ตรงนี้ครับ
อุ้ย
ดูครับมารอน scope ดูอยู่เรื่อยๆครับแล้วเมืองน้ำนี่ผมบอกเลยเยอะแยะไปหมดฮะ
แน่นทุกอนูฮะท่านผู้ชมครับ และเรียบร้อย headshot จากคา98จากมารอนครับ
นี่ไงแล้วพอน็อกได้มีการขยับขยับเข้ามาที่รถครับสำหรับทางโกลเด้นแคท
ชาร์จไหมฮะ Golden Cat เพราะว่าพวกเขาอยู่นอกวง
โอ้โหแล้วน้อง Earn นอนอยู่บนจุดสูงสุดชาร์จหรือเปล่าฮะโกลเด้นแคทยังด้อมๆมองๆอยู่ฮะ
Earn บอกว่าเลือกยิงไม่ถูกครับพี่ตรงนี้
เฮ้ย
หน้าก็มีหลังก็มา Earn เนี่ยอยู่บนหอประภาคารแล้วน็อกไปหนึ่งจากน้อง Earn AK แล้วน็อกลัชนายไป
AK โฮโลยิงอย่างเฉียบน้อง Earn แล้วฟุกเทสไปเก็บแล้วนาวจากเกมไปแล้วน้องบีมไปน็อกนิมส์ของชาร์เปอร์ esport แล้วเป็นคอเดินมาโลแกนอยู่ตรงนั้น Earn คลานถอยหลังวิวดูอยู่มาแล้วมาลอนน็อกอีกแล้วจาก MJR โดนไปนะหน้าขมาวแล้วเทเลระเบิดน็อกจีแซไป
ดูครับท่านผู้ชมครับ ใครจะเปิดศึกกันก่อนแบบนี้คืออยู่ที่จะเลือกกันแล้วครับ
อุ้ยแล้วนิวชั่นโมงเข้ามาในเมืองน้ำอีกหนึ่งทีมแล้วฟุกเทสโดนน็อกไปจากโลแกนแล้วเทเลได้แต้มจากจีแซไปครับ
นี่ฮะเป็นการปาระเบิดเก็บ kill ไปแล้วดูฮะทีม Secret จบอันดับ9ไปมี2 kill เท่านั้น
น้อง Earn ยังคงได้เปรียบอยู่แล้วลูดไปน้อง Earn ลูดไปจังหวะนี้เลยโค้งไปน็อกฮาเดสได้ครับน้องบีมโดนน็อกไปเหมือนกันครับแล้วอาร์มินคอจุดนี้ไปน็อกก็ทันนี่ไปแล้วโลแกนกำระเบิดปาดาดฟ้าอาร์มินคอเก็บก็ทันนี่ออกจากเกมไปปาระเบิดไปดาดฟ้าไม่โดนไข่
โลแกนครับคิดว่าอยู่บนดาดฟ้าแต่ไม่ใช่ครับ
แต่ลูกนี้แหละถ้าลูกลอดหน้าต่าง
เอฟมันไกลไปฮะแม่แล้วดูครับ
คนละหน้าต่างฮะ
เดทเทดหรือ2คนนั้นโลแกนกันเนี่ยขออยู่ในบ้านแบบไม่สู้กับใครดีกว่าฮะตอนนี้2 kill แล้วฮะท่านผู้ชมตัดมาที่ fazeclan มี3คน1 kill
ใช่ครับและ MR5 ครับเอาตัวรอดอยู่ฮะตรงนี้ครับแล้วน้องบีไปเก็บนี้มาจากเกมไปแล้ว Earn กดฟรีมาจากนี้เก็บน้องบีมาจากเกมไปเหมือนกัน Earn ยิงฟรีมา Earn น็อกมาลอนได้โดนสวนมา DP น็อก
นี่ไง
Earn ไป TG 13
มันเพลินไปไม่ได้จริงฮะที่มันสูงแล้วมันโล่งแล้วฮาเดสไปน็อกเอ็กโคคืนมาเหมือนกันตรงนี้ครับชาร์เปอร์
ยิงเพลินๆนะน้อง Earn ครับแม่เสียดายเหมือนกันนะครับแล้วแบบนี้เนี่ยเสียน้องเขาแน่ๆแล้วแหละเพราะว่าไม่มีใครขึ้นไปชุบบนนั้นได้นะครับ
ใช่ครับ
ฮาเดสครับไปเก็บมารอจากเกมไปครับไปการ steal kill ด้วยแล้วฮาเดสไปเก็บเอ็กโคจากเกมสโตนจังหวะนี้ไปเก็บเทเลได้แต้ม kill มาอีกครับแล้วมินซี่ไปน็อก MR5 ไปเอาดีสปอร์ตจบอันดับ8มี2 kill
เหมือนเลี้ยวออกมายิงเขาเฉยเลยสโตนครับแล้วดูครับ tonyk bulshak กับ tonyk สโตนเนียนๆอยู่ในป่า
Neolution Esport ครับขยับขยื่นเข้ามาตอนนี้เหลือ7ทีมกับ16ชีวิต
เฮ้ย โอ้แล้ววงมันเด้งไปขวาอีกทีนึงครับหนีน้ำหน่อยฮะวงกลัวน้ำนะฮะ
ครับผมเฮ้ยเดี๋ยว
ครับผม
MM จะไปช่วย Earn เหรอฮะ
เฮ้ย
MM จะไปช่วย Earn ฮะ
ใจมันได้เว้ยเฮ้ย
อย่างเอาฮะตรงนี้แล้วเอ้ยเหมือนเห็นฮะฟุกเทสเหมือนเห็น
ประเด็นคือต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนครับเพราะว่า Golden Cat นี่คือเป็นทีมหนึ่งที่ฉีกกว้างไปแล้ว MJR เก็บคิวสโตนออกจากเกม MITS จบอันดับ 7 ไปแล้ว
ไปแล้วนะครับสำหรับ MITH ครับนี่ครับมี 8 คิวฮะโอ้เยอะจัด
มี 8 คิวอันดับ 7 นะเป็น 10 แต้มอยู่เหมือนกันฮะ แล้วดูครับ Link TH ด้านบนมี 2 คนจะลงยังไงฮะขึ้นไปแล้วแบบนี้ นะครับ
แต่ว่ามันก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีเหมือนกันนะถ้าหมายถึงว่าเอาตัวรอดแบบไม่ยิงเลยอะแบบนอนวิวดูอย่างเดียวครับ
ใช่ใช่ครับ
Neolution ครับนะมันขัดใจฮะขัดใจแม่เหลือเกินนะเมืองน้ำเนี่ยเวลาเดินช้าๆนี่นะ
ครับผม แล้ว
เรียบร้อยห้องน้ำแตกครับเนี่ยจังหวะนี้ครับไปน้องอาร์มิคอได้แล้วฟุกเทสไปรุ่นน้องโลแกนมาเหมือนกัน
แล้วเขาสวนมาเหมือนกันตรงนี้ยังไงชาร์เปอร์จบอันดับ6ไปมี5 kill แล้วดูฮันเนียเลือดแล้ววงมันแรง
โอ้ เกือบจะ first aid เสร็จอยู่แล้วครับเดทเทจบอันดับ5ไปครับแล้ว
ลิง
bulshak ตรงนี้ไปน็อกมินซี่ได้แล้วฟุกเทสตรงนี้ไม่ได้แต้มจากโลแกนไปแล้ว fazeclan เกาะกันติด3คนแบบนี้มีโอกาสจะคว้าแชมป์ส่งท้ายวันนี้ครับ fazeclan
นั่นนะสิครับท่านผู้ชมครับโอ้โห fazeclan ก็ไม่ยอมใครเหมือนกันตอนนี้มี3คนพยายามจะเก็บได้ให้มากที่สุดครับ
แล้ว bulshak กับ tonyk เดินออกมา bulshak ตรงนี้เก็บมินซี่ได้แล้วน้องเอ็มโอ้โหเอ็มยิงไปจังหวะนี้เกือบน็อกฮะ
โอ้ท่านผู้ชมครับ MM ได้เปรียบและยิงเนียวชั่น double ไม่โดน
เรียบร้อยโทนี่เคบอกยืนนิ่งๆก็ล่วงสิครับพี่เอ็มโดนน็อกไป
tonyk โอ้โหโดนดับฝันไปฮะ MM แล้ว bulshak ถ่ายมาพร้อมกันรู้ว่าตรงนี้มีเปิดไป1ไม้น็อกไป1ฮะคิวคิวโดนน็อกไปแล้วซ้ายมือมีนิวเอ็กซ์ครับ
แล้วได้มันเหลือเกินมาทางเดียวกันเรียบร้อย tonyk เก็บ kill จากเกมไปนิวชั่นจบตรงนี้ครับ tonyk headshot นิวเอ็กไปครับ
โอ้โหส่ง kill ให้ tonyk เพิ่มไปอีกครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับ fazeclan ขึ้นมาแบบนี้ Lynx TH ยอมโดดลงมาฮะ
เอาละครับ fazeclan กำลังจะกินไก่ส่งท้ายในวันนี้เดี๋ยวต้องดูครับ Lynx TH ว่าไง MM กับ Earn แต่ MM เนี่ยน็อกอยู่นะครับเหลือแค่น้อง Earn แล้วครับและ MR5 นอนก่อนครับเห็นขอแต้ม kill ไหมดู MR5 แกรอบครอบเหลือเกินแล้ว Earn จังหวะนี้ยิงน็อก bulshak ไปแล้วนอนเนียนมา Earn จังหวะนี้เก็บ bulshak จะเกมไปแล้วก็โดดมายัด trade ไปได้ tonyk เก็บ MM และ MR5 เก็บ Earn
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับโกลเด้นแคทเข้ามายิงสวนมายังไงยังไม่มีการน็อกกันเกิดขึ้นครับ
เฮ้ย แล้ว tonyk เจ็บหนักหลบมาแล้วก็เรียบร้อยครับ fazeclan
โอ้โหมาจนได้ครับ fazeclan วันนี้ครับ ลำบากลำบนนะฮะทุกทนมานานนะท่านผู้ชมครับเฟสแคลน
จริงครับวันนี้พวกเขาเนี่ยไม่ใช่วันที่ดีเลยครับและเมื่อสักครู่เกมนี้เนี่ยเขาเสีย
ใช่ครับ
vintorez ไปอย่างไวครับเดี๋ยวไปดูคะแนนกันหน่อยครับ คะแนนครับอันดับ1 fazeclan ครับ7 kill 22 แต้มอันดับ2 Link TS 9 kill 19 แต้มเท่ากับอันดับ3 Golden Cat 7 kill 19 แต้มอันดับ4 Neolution Esport 4 kill 12 แต้ม
อันดับ 5 ครับ Made in Thailand ครับผม8 kill 10 แต้มเท่ากันกับ Day Trade Gaming อันดับ 6 นะ10 แต้มเท่ากันครับ
ครับ
อันดับ 7 ครับ Sharper Esport 9 แต้มและอันดับ 8 Wardust The Murder 7 kill 8 แต้มครับ
อันดับ 9 ครับอันดับ 10 อันดับ 11 คะแนนเท่ากันที่ 3 แต้ม Onyx Esport ทีม Secret Thailand และ King of Gamer Club ครับ
12เนี่ยนะครับผมเป็นวิสาเกมมิ่งนะครับผม2แต้มนะครับ13 เป็น Pyramid X ครับผม1แต้มเท่ากันกับ RQ Athena ครับ15และ16ครับ Permoon Esport และ Thunderbolt 0 แต้มครับผม
ถูกต้องครับ